พี่เอาแก พี่เอาแก
พี่แจ็คใส่เสื้อเนี่ย เสื้อเท่ๆป่ะน้องเกลคะหนึ่งสองสาม
กดเลยลูกไม่ต้อง
อ่ะหนึ่งสองสาม แม่
ไปถ่ายไกด์จะมองหน้าจะ แม่ อุ้ยสวยมาก รสมาก
น้องเกลทางนี้หน่อยจ้า
น้องเกลมาชนพี่เอาแกนได้เลย
เร็ว
มาชน
เอาไม่ได้ชนตรงนี้เลยนี่ชน
มาชนพี่เอาแกนได้เลยค่ะ เตรียมรับเต็มที่
อ่ะหนึ่งสองสาม
กดเลยลูก มาชนพี่เอาแกนได้เลย จริงเหรอมีบัตเตอร์ด้วยเหรอใครตัดชุดให้สวยจังเลย
ชนปุ๊บไงต้องไปซื้อกันเอ็กซ์ต้าเลยอ่ะ
โอ้ยถ่ายเองได้เลย
เจี๊ยบเขาดึงไม่ติดเกลอยู่ เอาบัตเตอร์ไหม ตกใจว่าจะไม่จับ
บัตเตอร์ไหม นี่นี่พี่เป็นรอยหมดแล้วเกล
แม่หันมาแม่
ไหม
น้องเกลคะนี่ค่ะ
ชนได้เลยค่ะไม่เจ็บชนได้เลย ชนได้เลยไม่เจ็บ
น้องเกลยิ้มหน่อยจ้าน้องเกลยิ้มหน่อย น้องเกลยิ้มหน่อย
น้องเกลชนแรงๆได้เลยลูกไม่ซีเรียส
อุ้ย
ผมติดที่ผู้ชาย
เติมน้ำมันไหมคะ ลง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 
ผมติดที่ผู้ชาย
อ่ามา
ว้ายลงมาเต้นเลยเร็วลงมาเต้นกันก่อนเร็ว
น้องเกลค่ะ
อ่ะเปิดเพลงเลยลูกเร็วๆอ่ะมา อารมณ์ซ่าก่อน
เพื่อนเพื่อนจะเต้นพร้อมกันไหมเต้นพร้อมกันเต้นพร้อมกันไหม สวีทสวีท สามสาม
เกลเกลขอท่าเต้นหน่อย
เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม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 สวีทสวีทสวีท สามสามสาม
ใช่ไหม
แล้วพี่พี่
ไปเลย
ไปเลยไม่เอาแล้ว
แบบป้าเสื้อยาต่อ
โอเคหนึ่งสองสาม
อยากมีแผล ป้ามี
เอาไหม เอาไหม
อยู่กับ อยู่กับเกล
เกลหันมองกล้องหน่อยเกล
หมดเลย
เกลก็ลงไป
ไม่ไม่
เกลลงไปดีๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่อยู่กับเกลกับพี่สายไปโรงเรียนแล้วเหรอขึ้นรถแล้ว
ไม่ไม่ขึ้นรถแล้วอาจจะกลับบ้านก่อน เดี๋ยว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 ค่อยโทร
เอาอีกไหมลูก
ได้ไหมพี่ออน
แปะได้แปะแปะเขาแปะเขาแปะเขาแปะ
ขี่รถขี่รถกลับบ้าน
พี่พี่พี่เกล เกลพี่
<laughs>
จ้า
อ่ามีหนึ่งอันตรงนี้
บายเกลไม่เอาอะไรแล้ว
อันนี้ไม่เอา
พี่ไม่
ครบแล้ว
พี่ไม่วงกลม
อันนี้วงกลม
โดนแย่ง
แตะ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 
นี่ไงเดี๋ยวจะป้าเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อย
เกลเกล
เกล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 
เสิร์ฟด้วยขอถ่าย
เกลนี่นี่แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ เร็วขอตรงหน้าเลยขอขอรวม
ได้คุณช็อตช่วยเกล
เกลด้วย เกลเกลเกลนี่นะเกลขับผ่านนะขับผ่านให้ได้ทุกคนเลยนะโอเค
พี่เกลทำอะไรนะ ใครยังอยู่ใครยังอยู่
อันนี้คันรถน้องเกลใช่ไหม
เขาถอยให้แล้ว
ถอยให้แล้ว
ไปแล้วเกลเกล มาแล้วเต็มแล้วเออ
เออเออ ทันเหรอ
น้องเกล น้องเกลสติ๊กเกอร์ไหมคะ
ชูก้าเอาไหม
เกลเกลพี่พี่เขาอยากเต้นด้วยอ่ะ เกลพี่เขาอยากเต้นด้วย
แก้ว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 
โอเคหนึ่งสองสาม
ช้างช้างช้าง
ไม่มีใครเต้นด้วยเลย